ำอะไรไม่มีปัญหาไม่มีในโลกทำอะไรมันต้องมีปัญหา ไม่มีมากก็มีน้อย ปัญหามีไว้ให้แก้ไม่ได้มีไว้ให้กลัว ปัญหานะโยมใหญ่ขนาดไหนก็ตาม มองให้มันเล็กๆมันจะได้แก้ง่ายๆหาเล็กอยู่แล้ว มองให้มันโคตรเล็กมันจะได้โคตรง่าย โยมครูบาถามว่ามีใครในโลกเนี้ยไม่โดนว่าไม่โดนตำหนิ ไม่โดนติฉิน ไม่โดนนินทามีไหมพระปฏิมายังมีราคิน พระพุทธรูปนั่งอยู่เฉยๆคนยังบอกอ้วนบ้างผอมบ้างสวยบ้างดำบ้าง <laughs> เข้าใจหรือเปล่าโอ้ขนาดพระปฏิมายังมีราคิน
ครับ
แล้วมนุษย์เดินดินเนี่ยที่มีกิเลสไม่โดนติฉิน ไม่โดนนินทา เป็นใครก็ตามโดนหมดเป็นพระก็โดน มีปัญหาเป็นธรรมดาไม่มากก็มีน้อย เข้าใจไหมเป็นอะไรก็ต้องมีปัญหา จะดีเลิศประเสริฐขนาดไหนก็ตาม มันอยู่ที่คนมอง
ครับ
ถ้ามองคนดีนะโยม มีดีนิดเดียวก็เป็นคนดีได้ ถ้ามองไม่ดีนะความไม่ดีมีนิดเดียวนะโยมก็กลายเป็นปัญหาใหญ่อยู่ที่จะมองตรงไหน มองคนดีมองที่ความดีนั่นแหละ เข้าใจไหมความชั่วตัวเท่าช้างมอง